ฮัลโหลสวัสดีครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ วันนี้จะมาสอน root root เอ่อ Android เวอร์ชัน สี่จุดสี่จุดสี่ นะครับ เป็นเวอร์ชันที่แบบสำหรับผมคิดว่ามัน root ยากมากนะครับ หลายคนอาจจะ root ในคอมแทน แต่ผมนี่มีแอปมา root ในโทรศัพท์นะครับ นะ ก็ root ง่ายนะครับ เป็น root สามหกศูนย์ root นะครับ ก็ เดี๋ยวโหลดจากเว็บอะเออเดี๋ยวผมจะให้เว็บไว้ใต้คลิปนะครับ ว่าวิธีโหลดมันโหลดยังไง ก็นี่ผมใช้ในโทรศัพท์อยู่มันอาจจะช้านะครับ ก็คลิกเข้าไปในแอปไอ้ในลิงก์ที่ผมให้ไปนะครับ ความจำมันไม่เยอะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง นี่นะครับ หกสี่สองโอเคนะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ มันจะเขียนว่าดาวน์โหลดตรงนี้เนี่ย แล้วก็นี่คลิกตั้งคลิกคำว่าดาวน์โหลดใช่ป่ะมันทำเร็จมันช้า นี่ก็มันจะมีเนี่ยโค้ดให้ก็กรอกโค้ดเข้าไป นี่กรอกแล้วก็กรอกตามเนี่ยเข้าไปแล้วสตาร์ทโหลด พอเราเสร็จปุ๊บ มันจะติดตั้งใช่ป่ะ เรากดเข้าแอปไปเลยครับ ตอนแรกตอนที่เข้ามาไม่ใช่หน้าอย่างนี้นะครับ เป็นคนละหน้า นี่ครับ ตอนแรกมันจะขึ้นไม่ใช่แบบนี้ครับ ให้เรากดตรงกลางนี้ไปปึ๊บนะครับ กดไปจนเรื่อยมันจะขึ้นเป็นคล้ายๆแบบนี้นะครับ แล้วก็กดตรงเนี้ยคำว่า root ตรงนี้ ให้เราเลือกนะครับว่าสมมุตินะนี่ยังไม่ root มันจะขึ้น ตรงนี้มันจะขึ้นเป็นสีแดงนะครับ ถ้ายังไม่ root เออให้เรากดตรงแอปตรงนี้เลยครับ ก็เขียนกดเนี่ยสีเขียวเนี่ย กดเข้าไปนะครับ โอเค ก็นะครับ root ได้แล้วนะ ลองเข้าแอปเลยให้ดู นี่ไม่ใช่เออแป๊บนึงครับ เดี๋ยวอีกวิธีหนึ่งก็คือ สมมุติถ้าเราไม่ได้เข้าไม่เข้าแอป root ตัวนี้ครับ สมมตินะเราไม่ได้เข้าไปที่แอป root ใช่ป่ะ ให้เรา คือมันมันแจ้งเตือนให้เออ มันคือจะเตือนให้นะ ดูนะ เออ เป็น เอส อาร์ Pro แล้วกัน กดตรงนี้นะครับ ไม่ได้ root ใช่ไหมแล้วกดตรงนี้เลยครับ กดเข้า เอส อาร์ Pro เลยเออ กดเข้าไปเลยนี่ปึ๊บ มันจะเด้งขึ้นมา เดี๋ยวนึง มันจะเด้งขึ้นมาอ้าว ปกติมันจะขึ้นสำหรับ เอส อาร์ Pro ไม่รู้ งั้นลองเป็น แป๊บนึงอะ เออไหนวะ นี่แป๊บนึงครับ ก็ทางกลุ่มแม่ค้าบอกว่า เป็นเวอร์ชันที่รูทยากคือเย็นมากก็คือ สี่จุดสี่จุดสี่ ผมก็เลยไปบอกในโพสต์ว่า เออ ไปบอกในกลุ่มว่าเดี๋ยวจะ เออ ลงคลิปให้นะครับ ก็เพิ่งมาอัดตอนนี้เพราะไม่มีเวลา นี่ โอเค แป๊บนึง เปลี่ยน อืม เปลี่ยนเป็น เออ เกียร์ไฟมาร์เกอร์ก็แล้วกันนะ ลองดู นี่ไม่ได้รู้ใช่ไหม มันดักๆก็ เสร็จแล้วใช่ป่ะ แล้วก็กดเข้าตรงนี้เลย ตรงแอป อี เอ ไฟ Manager มันจะขึ้น เนี่ย พอเข้ามาเสร็จปุ๊บ แป๊บนึงครับ รอแป๊บนึง ปกติมันจะรู้ไหมวะ นะฮะ ปกติมันจะรูทนะ แต่ตอนนี้มันไม่ขึ้นนะครับ ก็โอเคครับ ก็คือลิงก์ก็ให้ไปแล้วนะครับ ว่าวิธีรูทรูทยังไงอะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวขอแคปหน้าจอแป๊บนึง แต่งโปรคลิป อ่านะครับ ก็วิธีการก็คือกดแค่ตรงกลางแล้วก็รอให้มันเป็นหมุนหมุนหมุน ไม่ใช่หมุนนี่ มันจะขึ้นตรงนี้ แล้วจุดจุดจุดไปเรื่อยๆ มันก็จะหมุนอย่างนี้ครับไปเรื่อยๆ พอเสร็จแล้ว ไอ้คนอ่ะถามว่าทำไมรูทไม่ได้ เออ ครับ ไม่ใช่ประเด็น ก็คือเข้าคลิกตรงนี้เลย แล้วก็ดูแอปที่เราจะรูทนะครับ นี่ก็ดู ดูไปแล้วว่าจะรูทไหม เออ นะครับ มันก็จะขึ้นรูทให้ โอเคนะครับ ก็ ลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปนะ จำไว้ครับ ก็โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ โอเค บาย